ครับมาเราจะลองคูโบต้า D1005 กันนะครับ สภาพก็อย่างที่บอกครับ เดิมๆมาจากญี่ปุ่นไม่แกะไม่เปิด แล้วมันเครื่องมันขายเยอะขายบ่อยครับ เราก็ต้องมีรหัสไว้ที่ใบพัดทุกตัวคุณลูกค้าจะได้ตามที่วิดีโอไปส่งรูปไปทุกตัวอย่างนี้ครับ นะ test ผ่านน้ำอย่างนี้ทุกตัวไปฟังเสียงเลย 1005นี่เราก็จะคัดเครื่องกิ๊บๆไม่มีควัน เดี๋ยว ดูน้ำมันเครื่องทิ้งก่อน แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นะไปเรียนฟัง แจ๋ว นี่นะ เครื่องดีต้องอย่างนี้ครับไม่มีไอไม่มีหลวม โอเคไม่หลวมไม่ไอ ไป นี่นะครับเครื่องดีเวลาดับมันจะมีแรงอัดแรงเหวี่ยงนะครับแจ๋วครับ